ฝืนใจทำงานอันไม่เป็นที่รัก ฝืนใจทำแลกเงิน มักได้เงินไม่พอรักษาตัว งานที่คุณรักคืองานที่คุณพอใจจะทำ เมื่อพอใจเรื่อยๆย่อมหลั่งสารแห่งความพอใจเรื่อยๆสารแห่งความพอใจที่ได้ทำเรื่อยๆนั่นแหละ คือต้นเหตุของสมาธิ ต้นเหตุความมีสติรู้ซึ้งรายละเอียด ภูมิใจในความแตกฉานในงานของตน งานที่ไม่ได้เงินจึงมักให้อะไรยิ่งกว่าเงิน เพราะชัดเจนว่ารางวัลล่อใจของงานที่ไม่ได้เงินคือความพอใจที่ได้ทำไปเรื่อยๆทุ่มเทเคลื่อนไหวกระฉับกระเฉงไปเรื่อยๆคำตอบชีวิตของหลายๆคนโดยมากเกิดจากการทำงานที่ไม่ได้เงินนี่เอง แต่ยุคเราเป็นยุคของการใช้เงินเป็นตัวล่อให้ฝืนใจกันได้ บางคนฝืนใจทำงานอันไม่เป็นที่รักไม่เว้นวันหยุดราชการ ไม่สนแม้แต่เวลาหลับเวลานอน เพียงเพราะเงื่อนไขสำคัญคือต้องได้เงินเพิ่ม ไม่ทำเพิ่มก็จนใจไม่มีเงินพอผ่อนโน่นผ่อนนี่ ไม่ทำเพิ่มก็เสียดาย ชวดเงินล่อใจ ไม่ทำเพิ่มก็รู้สึกผิดไม่มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเสียที ระหว่างเล่นจนสติแตกกับทำงานจนตัวตายไม่รู้อันไหนดีกว่ากัน ถ้าเล่นจนสติแตกก็ทำให้หงอยสงสัยชีวิต คิดมากเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง วันดีคืนดีก็เครียดจนคิดอะไรไม่ออกอยากฆ่าตัวตายเอาดื้อๆด้วยอารมณ์เหลวไหลชั่ววูบ ครั้นจะฝืนใจทำงานหนักก็ใช่ว่าจะรู้สึกมีคุณค่า เพราะยิ่งวันยิ่งเหมือนหุ่นยนต์ ต่างจากหุ่นยนต์ก็ตรงที่ร่างกายหลั่งสารพิษแห่งความไม่พอใจออกมาก่อโรคก่อภัยให้ตัวเองได้ไม่เลิก ถึงจุดหนึ่งทนทรมานสังขารไม่ไหว ก็คิดฆ่าตัวตายหรือไม่ก็ความดันขึ้นจนเส้นโลหิตในสมองแตกกันอยู่ดี ถ้าคิดว่านี่เป็นเรื่องเกินจริงก็ขอให้คิดใหม่ บางประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นนั้นรัฐบาลออกมาเปิดข้อมูลเป็นตัวเลขกันชัดๆทีเดียวว่า10 ปีที่ผ่านมามีผู้ที่เสียชีวิตจากการทำงานหนักเกินไป มากกว่า200รายต่อปี หนักสุด392รายต่อปี เฉลี่ยตายเพราะงานวันละคน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะออกกฎหมายจำกัดการทำงานล่วงเวลาแล้วก็ตาม ในไทยก็อาจไม่น้อยหน้าอย่างที่คาด เพราะเราได้ข่าวทำงานและฟุบลงไปไม่เงยหน้าลืมตาขึ้นมาอีกเลยชั่วนิรันดร์จากบริษัทเล็กบ้างบริษัทใหญ่บ้าง ทางที่ดีจึงขอให้ระลึกว่า บ้างานอันเป็นที่รักไม่ค่อยจะเป็นไร แต่บ้าเพราะงานที่ฝืนใจทำแลกเงินมักได้เงินไม่พอรักษาตัวไม่พอเยียวยาจิตใจ แล้วในที่สุดก็มีสิทธิ์ตายก่อนวัยอันควรได้จริงๆ ถ้าจะแก้ปัญหาบ้าเพราะงานต้องแก้กันก่อนจะเกิดภาวะไม่ทำไม่ได้ อะไรดีๆในชีวิตเริ่มจากการเอาชนะใจตัวเองไม่ยอมเป็นหนี้พรุงพรังไม่เอาเงินในอนาคตมาซื้อสิ่งของที่ยังไม่ต้องใช้ ไม่เสี่ยงมีลูกขณะที่เอาตัวเองยังไม่รอด เพราะคนไม่มีหนี้นั่นแหละชีวิตดีเลือกได้ เลือกจะทำงานแลกเงินครึ่งหนึ่งเลือกจะทำงานแลกความสุขอีกครึ่งหนึ่งเพื่อความชุ่มฉ่ำกับการมีชีวิต ไม่ใช่ฝืนทำงานถึงจุดหนึ่งที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆไม่เลิกว่าทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนี้